ในที่สุดนะครับ วัน ที่ต้องอำลา ก็ มาถึง ในที่สุด Jurgen Klopp นะครับ จะ ทำหน้าที่ เป็นผู้จัดการทีม หงส์แดงลิเวอร์พูล ใน ค่ำคืนวันนี้ เป็น เกมสุดท้ายนัดสุดท้าย ในแอนฟิลด์นะครับ นับจากปี 2015 นะโอ้โห ปี 2015 ล่วงเลยมาจนถึงวันนี้ 2024 เกือบ 9 ปีเต็มนะครับ ที่ Jurgen Klopp เข้ามา ทำหน้าที่ กุมบังเหียน บัญชาการ เป็นผู้จัดการทีม เป็นบอส เป็น ผู้นำทางจิตวิญญาณ เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของลิเวอร์พูลในชั่วโมงนี้ ก็ว่าได้นะครับ ก็ไม่เกินเลยนะที่จะ กล่าวอย่างนั้น บรรยากาศ การอำลา หน้าที่ ผู้จัดการทีม ในค่ำคืนวันนี้ เราไม่รู้ว่า จะมีอะไร เกิดขึ้นบ้าง ในเกมสุดท้ายที่แอนฟิลด์นะครับ ของ Jurgen Klopp แต่ เชื่อว่า บางทีนี่อาจจะเป็นการอำลา ตำแหน่งผู้จัดการทีม ของสโมสรฟุตบอล สโมสรหนึ่ง ที่ จะประทับอยู่ในความทรงจำ ของ วงการฟุตบอล ตราบนานเท่านาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับใน หัวใจ ของ เหล่าเดอะคอป ความทรงจำ ทุกสิ่งทุกอย่าง ตลอดระยะเวลา 9 ปีที่ผ่านมา ผลงาน ที่น่าประทับใจ ได้เปลี่ยน ทัศนคติ ของ แฟนคลับ หงส์แดงทั่วโลกนะครับ มีเรื่องเล่ามากมาย ไม่จบไม่สิ้นนะครับ เกียรติประวัติ แชมป์ รายการต่างๆ ไล่ตั้งแต่ ลีกคัพนะครับคาราบาวคัพ FA คัพ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แชมป์ ยูฟ่าซูเปอร์คัพ แชมป์ สโมสรโลก ฟีฟ่าเวิลด์คัพ และเหนือสิ่งอื่นใด แชมป์ลีกสูงสุดของเกาะอังกฤษ แชมป์ พรีเมียร์ลีก ที่รอคอยมายาวนาน กว่า 30 ปี ก็ได้ผู้ชายคนนี้แหละนะครับ Jurgen Klopp นี่แหละ ทำให้การรอคอยนั้น สิ้นสุดลง ฝันที่เป็นจริงของเรา The Kop ทั่วโลกนะครับอยากเห็น ทีม สโมสร ที่เรารัก ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ลีกสูงสุด มาครองให้ได้ จากการรอคอยอย่างยาวนานนะครับ30 ปี กลมๆ ก็ ถือว่าเป็นผู้จัดการทีม ที่นำ ความสุข ความประทับใจ และความทรงจำ มาให้ เหล่าเดอะคอปได้ ชุ่มฉ่ำหัวใจ มีชีวิตชีวา ตั้งหน้าตั้งตา เฝ้ารอ คอยดูเกมที่ทีมรักของเราลงเล่นไม่ว่าจะในรายการใดๆนะครับใจจดใจจ่อนะครับ อยาก ดูเกม ในสนาม ที่ มี Jurgen Klopp ยืนอยู่ ข้างสนาม ค่ำคืนนี้ เป็น วันสุดท้ายของพรีเมียร์ลีก ฤดูกาล 2023-2024 ด้วยนะครับ แน่นอนนะครับยังมีเกมสำคัญสำคัญอีก2สนามนะครับค่ำคืนนี้นะครับ ที่ เอติฮัดสเตเดียมและก็เอมิเรตส์สเตเดียม แมนซิตี้เรือใบสีฟ้าจะทำศึก นัดสุดท้ายเพื่อการันตีแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 4 ติดต่อกันกับ เวสต์แฮมยูไนเต็ด ในขณะที่ที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลก็จะลงทำศึก กับทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันเพื่อ ไขว่คว้า ถ้วยลีกสูงสุดมาครอง อีกสมัยหนึ่งหลังจากที่รอคอยมาอย่างยาวนานก็ติดตามแต่เชื่อว่านะครับ ไฮไลท์ในค่ำคืนวันนี้ ไม่ใช่เฉพาะเราเด็กหงส์นะครับ แฟนคลับฟุตบอลทั่วโลกนะครับ สื่อ ต่างๆก็จะจับตาไปที่สนามแอนฟิลด์ เพื่อเก็บ บรรยากาศการอำลาทีมของ Jurgen Klopp นะครับค่ำคืนนี้ลิเวอร์พูลเปิดแอนฟิลด์ พบกับ วูฟแฮมตันนะครับ เป็นนัดสุดท้ายของพรีเมียร์ลีก ไม่มีผลต่ออันดับตารางคะแนน แต่อย่างใดนะครับแต่ เป็นนัดสุดท้าย ในการคุมทีมของ Jurgen Klopp และเชื่อว่า ทุกวินาทีในสนามแอนฟิลด์ค่ำคืนวันนี้ จะอยู่ในความทรงจำของ พวกเราตลอดไปนะครับ 4 ทุ่มตรง แอนฟิลด์คืนนี้เจอกันครับมีสุขทุกคนนะครับยินดีที่ได้พบกัน ยังไงก็ JK ไม่ได้ไปไหนเอางี้ดีกว่านะครับยังไงก็ยังเป็น The Kop ยังเป็นสเกาเซอร์แห่งเมืองลิเวอร์พูลแล้วก็เป็นแฟนคลับ ของสโมสรลิเวอร์พูลและจะอยู่เชียร์สโมสรที่เรารักร่วมกันไม่ว่าจะอยู่ในฐานะใด มีสุขทุกคนนะครับยินดีทั่วกันวันนี้ สวัสดีครับ